40 กว่าปีไม่เคยพัก สร้างวัดใน3วัด วัดที่1คือวัดบ้านทุ่งเสรี ที่อยู่ในขณะนี้เป็นวัดร้างมา60 กว่าปี วัดที่2เป็นวัดที่บ้านเกิดของยาย ยายสร้างไว้ครึ่งหนึ่งอาตมาก็ไปสร้างอุโบสถในโรงเรียนมอบให้รัฐบาล เดี๋ยวนี้เป็นวัดของเจ้าคณะอำเภอเจริญยุทธเจริญวนาราม วัดนี้มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล และสร้างลงไป เยอะแล้วก็คือมีอุโบสถมีศาลามีหอพระไตรปิฎกมีห้องสมาธิมีห้องอาหารมีที่พักสงฆ์แล้วก็มีศาลา ต่างๆเรียกว่าเหมาะที่จะใช้เป็นสถานที่อบรมผู้สูงอายุอบรมเยาวชนคนทั่วไปห่างไกลอบายมุขเพราะในวัดนั้นเรามีน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกที่มาตั้งสโลแกนเอาไว้ว่าน้ำไหลคือมีห้วยหลายสาย ไฟสว่างแต่มาไปลงไฟฟ้าเต็มพื้นที่ทางสะดวกคือทางของรัฐบาลที่วัดอยู่ติดถนนใหญ่กิโลเมตรที่417ฉะนั้นเมื่อญาติโยมไปแล้วถ้าผ่านไปทาง ปากใต้หรือไปชุมพรไปไหนก็ตามต้องผ่านวัดหรือขึ้นมาทางภาคกลางก็ต้องผ่านวัดเพราะวัดอยู่ติดถนนใหญ่สายเข้ากรุงเทพไอ้สายเดิมเนี่ยไปปากใต้ไอ้สายใหม่นี่เข้ากรุงเทพเรามีบ้านรับรอง ให้โยมที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายไปพักหรือว่าให้พักฟรีการทำบุญก็เรื่องของโยม ดังนั้นเราสร้างไว้ โครงการมี25หลังแต่ขณะนี้สำเร็จไปแล้ว2หลังลูกนิมิตเสร็จโครงการต่างๆก็จะดำเนินโดยมีเรามีภายในเงื่อนไขของมูลนิธิเราพุทธศาสตร์มูลนิธิสถิตธรรม ชอบลืมเมื่อก่อนจะตั้งพุทธศาสตร์สงเคราะห์ ทาง กรมเขาบอกว่าชื่อมันสูงไปเขาคงไม่เข้าใจว่าพุทธศาสตร์สงเคราะห์คือศาสนาต้องสงเคราะห์ เท่าที่เราจะทำได้ไม่ได้ว่าสูงไปพูดแบบคนไม่รู้อบรมเยาวชนห่างไกลอบายมุขนี่เป็นเป้าหมายใหญ่เพราะผู้สูงอายุนั้นเขาบอกว่าเมื่อวัยทำจิตให้สะอาดผ่องแผ้ว เวลาเราตายไปแล้วจะไปสู่สุคติสัมปรายภพดังที่เราปรารถนา แต่ถ้าเราตายในขณะที่จิตขุ่นมัวเราจะไปสู่นรกอเวจีตามที่เขาตรัสเอาไว้ว่า จิตใกล้ดับคนก็ คิดอะไรอยู่ทำอะไรถ้าเราก็จะเป็นมนุษย์อีกแน่นอน ตราบที่ว่าเรายังไม่สำเร็จมรรคผลอันใดฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าโยมสนใจที่จะไปปฏิบัติธรรมหรือไปอยู่มีทั้งอยู่ประจำและไปกลับ โยมสนใจสอบถามรายละเอียดที่อาตมาภาพได้เบอร์โทรศัพท์ 091 563 2463 092 626 3096 ท่านก็จะได้รู้แจ่มแจ้งในเรื่องของการไปอยู่การไปอยู่นั้นเราไม่เอาอะไร มีอยู่สองแบบแบบหนึ่ง เราสร้างให้ท่านอยู่ฟรีทั้งหมด แบบที่สองโยมขอสถานที่ไปสร้างเอง เดี๋ยวนี้ก็ติดต่อมาบ้างแล้วเพราะว่าเขาไปชมแล้วว่าสถานที่เนี่ยเหมาะจริงๆ ทางหน้าติดถนนใหญ่เส้นเอกของภาคใต้คือเพชรเกษมด้านหลังติดภูเขา ตรงกลางเนี่ยมีน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกเขาชอบทีนี้มัน เหมาะสมที่จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมฉะนั้นญาติโยมท่านใดที่จะไปปฏิบัติธรรมหรือว่าไปอยู่ ที่ว่า ทำจิตของเราให้สะอาดผ่องแผ้วในวัยสุดท้ายก็ขอเชิญได้ที่อาตมาภาพได้บอกเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วและใครเพราะท่านใด ไม่มีโอกาสจะไปอยู่แต่ไม่ได้ว่า ทำเพื่ออย่างอื่นทำเพื่อเอาบุญและวัดก็เป็นสถานที่ ส่วนกลางของชาวพุทธเนี่ยเขาบอกคนเรา จะร่ำรวยมหาศาลแค่ไหนเวลาตายไปแล้วนี่ไม่ได้อะไรไปเลย แต่ว่าคนฉลาดหรือว่าคนโบราณแม้เจ้าแผ่นดินก็ยังสร้างวัดอาตมาพูดบ่อยมากเรื่องนี้ว่าที่หน้าวัดโพเขาเขียนว่าวัดโพเป็นวัดกษัตริย์สร้างเนี่ยเรียกว่า วัดต่างๆเนี่ยมีทั้งคนธรรมดามีทั้งเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยศรัทธาแล้วก็สร้างเอาไว้มีวัดยายแควงที่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นวัดคณิกาผลว่าผลจากที่แม่ล้าวกับลูกล้าวมาสร้างไว้ในครั้งก่อน เนี่ยเขาเรียกวัดใหม่ยายแฟงสมัยโบราณแล้วก็เปลี่ยนเป็นวัดคณิกาผล วัดใหม่ยายแป้นวัดละครธรรมนางละครเป็นผู้หาเงินมาช่วยสร้างเนี่ยวัด บำเพ็ญเหนือบำเพ็ญใต้พี่น้องสองคนสร้างแข่งกันบัดนี้เจริญรุ่งเรืองมากแม้ชื่อเขาตายไปแล้วตัวเขาตายไปแล้วแต่ความดียังติดอยู่ชื่อเขายังอยู่เรียกว่าตายแต่ตัวแต่ชื่อไม่ตายอยู่ชั่วฟ้าดินสลายอย่างจากนั้นคนฉลาดเขาจึง วกมาคิดถึงตัวเองว่าเราจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนร่ำรวยขนาดไหนตายไปแล้วออกไปไม่ได้นี่คือความจริง ฉะนั้นแม้พระพุทธเจ้าเองผู้สำเร็จมรรคผลสำเร็จ หมดกิเลสแล้วท่านก็ยังปรินิพพานเหมือนกันฉะนั้นใครๆก็ต้องตายเหมือนกันหมด ก่อนตายเราทำอะไรกับแผ่นดินไว้บ้างเนี่ยเราต้องมาคิดถึงข้อนี้ถ้าเราทำดีไว้ทำสร้างสมบัติไว้กับแผ่นดินเราก็มีความสุขตลอดกาลนานเนี่ยฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ฟังรายการของอาตมาภาพหรือว่าเข้าไปชมในรายการแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสประการใดก็ติดต่อไปชมได้ที่วัดพระอินทร์วนารามหรือว่าถ้าสะดวกก็มาที่วัดบ้านทุ่งเจดีย์ก็สุดแท้เนี่ยเพราะวัดในศาสนานิยมจะเล็กจะใหญ่ก็มีความสำคัญเท่ากันเพราะมันเป็นวัดวัดเป็นที่วัดความดีของคนเป็นที่มาสร้างสมกุศลบุญญาราศีมาเพิ่มบารมี เรียกว่าในความเป็นจริงเขาบอกคนเราเนี่ยมีอิสริยยศคือหน้าที่การงานความเป็นใหญ่ มีเกียรติยศคือความดี มีบริบาลยศก็พรรคพวกเพื่อนพ้อง มีอะไรเขาก็มาช่วยกันอย่างเต็มที่สีของความดีที่โยมได้กระทำ จงประสบแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเจริญพร